แสงแห่งความหวังภาคหนศตวรรษที่2 1มนุษย์ได้ไเผชิญวิกฤตต่างๆมามากมายจึงพยายามคิดค้นประดิษฐ์วิวัฒนาการใหม่ๆซึ่งมนุษย์ได้พัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าไปอย่างมากและได้ออกเดินทางด้วยกำลังใจและความหวังอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจจริงของมนุษย์เราจึงเรียกยุคนี้ว่าอฟร f r o n t ยร์ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ปรากฏสิ่งที่น่าหวาดกลัวขึ้นตอนนี้เป็นการซ้อมเท่านั้นเอง อ้คิดว่ายังไปได้อ anyway. ีกไกลนะเนี่ยการซ้อมเนี่ยรู้สึกเสียดายด้วยซ้ำไปนะเนี่ยนะที่น่าเป็นห่วงก็คือฝีมือของคนขับว่าจะผ่านหรือเปล่าท่านั้นแหละนะโอ้โหเต็มเต็มโอยไม่ลุกแล้วหัวนก้ก่เอาสก่อนทีนี้แกรู้แล้วใช่ไหมฝีมือแกกับฉันมันต่างกันมากไม่ต้องมาพูดถึงนักฝีมือหรอกนะ ฉันเข้ามาสู้กันได้เลยไม่เห็นพี่้อไปสิมไปเลยเาได้เลยนะรใจนยอมแพาจะได้เป็นจ้าพี่ตองโทงร้องล้าวว่าต้องร้งว่ริ่งแล้วิงแล้วต้อ้องอิไม่กลัวโอูโิตัวเล็กใจใหญ่ ว่าสิไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวใหญ่ๆเหรอจบแพ้ดีกว่าบ้งเดี๋ยวเวียนหัวไปเลยโอ้ยโอ้ยมันเลยโดนมณ์รด้วยอ่ะอ๋อโอ้ยปีโตแถมไม้หน้าสาดให้ก็สู้ได้มั้งโอ้ยโดนอีกแล้วยังไงอมแพ้พยานาคโอเฮ้ยว่าสิอะไรอะไรให้สวัสดีขึ้นไปวิ่งราชการขึ้นเลยมาหน้ากันรู้ระเบียบมากที่สุดเลย การต่อสู้มันพกงจะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้อ้าคะแนนสูงสุดขนแนนี้คือ78คะแนนครับสองคนนี้คะแนนเท่ากันเลยครับเนี่ยคะแนนสูสีกันทั้งคู่เลยนะเนี่ยอพี่นี่สงสัยจะพอมีหวังเลยนะจริงมะคือในทางเทคนิคแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเอาเลยเอาเลยมาเลยมาทอโอ้ยวุ้นตั้งท่าสิแล้วหน่อย อสุการ์เขาเรียกว่าฟอร์มดีทุสวัตรครับหัวหน้าครับหัวหน้ามาเหรอเฮ้ยหัวหน้เนี่ยมันหลอกฉันดิวะอ้าวหายไปไหนล่ะไอ้แวบไปแล้วเฮ้ยไอ้ชั้แวบมาอยู่นี่กันวายโดนจุดก่อนกันเมื่อไหร่อสุการ์นี่แหละครับหัวแข็งออกจะดื้อเลยซ้ำไปนะครับเนี่ยครับมาหมายถึงตัวปัญหาหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยอืม มีส่วนมาตั้งพ่อมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยพ่ออสกะเหรอหรอว่าเป็นอสกะคาซึมะครับคาชึมะพ่อเขาเคยเป็นนักบินคู่กับผมมาตลอดครับในวันเกิดเรื่องเราก็บินด้วยกันนะครับถึงจะเป็นนมกบินที่สายแปลกแต่ก็เป็นนักบินที่มีฝีมือมากเลยทีเดียวครับถ้าจะไม่ผิดตอนที่วิ่งเขาหาลำแสงเนะี่ยก็เป็นข่าวดังใช่ไหมครับอ้ยตอนนี้กลายเป็นตำนานไปแล้วหรอครับนักบินที่หายไปในลำแสงนะั้น ลำแสงการทดสอบในครั้งสุดท้ายนี้ดิฉันซูเปอร์การ์ดโยมิมุระเรียวและเจ้าหน้าที่โคดะจะเป็นผู้ทดสอบเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะแนะนอนที่สุดว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายนี้จะมีอันตรายมากมายอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนและขอให้ระวังเรื่องความปลอดภัยให้มากด้วยนะคะฉันคิดว่าไม่ได้มาเล่นตลกให้ดูหรอกนะเนี่ย แม่ก็ได้มาฝึกฝนต่อสู้กับรุ่นพี่ที่แสนสวยขนาดนี้นะครับผมดีใจจนบอกไม่ถูกเลยล่ะครับขับใจมากนะถ้าเงินเพื่อเป็นการขอบคุณฉันขอทดสอบเธอเป็นคนแรก <c oughs> เล่นแรงแล้วเกิดนี่จะบ้าหรือยังไงเนะก่งเหมือนกันนี่สมกับหน้าพี่เลยแต่ก็ดูผมนะของจริงแล้วนะเป็นไปนไม่ได้หรอกฉันจะสอยให้ร่วงตามสัญญา รู้หรอกนะจริงๆแต่คุณไม่ได้เกลียดผมฮัศดาวนี่ เห็นหรือ,อยังอสุกะนี่คือความแต,ต,มตมกต่างของแกกับฉันไงล่ะวิธีการของนายมันขี้โกงดีกว่าฟูดโดนี่เป็นการลงโทษนายนะทานโดนถูกผู้หญิงอ่ะใช่ไปก่อนนะเสร็จแล้วไปยอมแล้ว ชนะแล้วนี่ฉันถูกยิงแล้วหรอตายจริงตามที่คาดไว้เลยนะเนี่ยนะจริงด้วยครับเฮ้ยนี่มันเกาดอะไรขึ้นเนี่ยพลงงานของเราถูกโจมตีครับทำไงดีครับอะ,อะไรนะ O viu deve acontecendo? Ryo! Ryo! 了。 พี่มือฉันไม้เป็นยังไงเก่งมากเ้าก็เฮ้ย ที่นี่เหรอนี่ชินลูกพ่อ ก็อยากเห็นลำแสงเหมือนกับพ่อนะครับไม่จะยอมตายง่ายๆ ที่นี่ที่ไหนกันเธอเป็นใครอะที่นี่เป็นห้องพยาบาลของ TPC ส่วนชั้นซูเปอร์กัสซูเปอร์เลดี้มิดริกะใหม่จ้ะผมผมยังมีชีวิตอยู่เหรอจริงด้วยคุณโคดายัางแปลกใจเลยว่ารอดมาได้ยังไงอ่ะในสถานการณ์แบบนั้นปาฏิหาริย์เลยแลละนะ ปฏิหารกันเหรอแต่ผมว่าคุณเนี่ยคุณก็น่ารักดีนะฮคราวหน้าไปเด็กกันนะเหมือนที่พี่เรียวเขาพูดไว้จริงๆด้วยพี่เรียวกันเหรออ๋อยแล้วเขาเขาว่าไงบ้างไม่ใช่ใชายมาดแมนสันหน่อยแต่มันนนม่นใจตัวเองเกินไปมั่นใจตัวเองเกินไปอืมแต่ว่าพนักงานใหม่ไฟแรงแบบนี้ใช้ได้เลยแหละออพนักงานใหม่ผมเนี่ยนะ ฝันอีกแล้วฝันอีกแล้วฐานประชาการ TPC ภาคคืนดินสมาชิกใหม่ของ TPC ซุปเปอร์กัสอัสกาชินครับขอฝากตัวด้วยครับใช่เลยใช่เลยใช่เลยครับเา่เาครับฉ <laughs> ันฮานาฮิบิคิ เอาแล้วน้องใหม่ลองพูดคําคมให้ฟังหน่อยสิแน่นอนว่าสั้นๆไม่ต้องยาวพูดคําคมเหรอใช่การสร้างออกแบบผมจะสู้กว่าที่จะหาไม่ผมสู้ตายครับอะไรแบบนี้ได้ไหมเออถ้าอย่างนั้นอะไรเออเดียก,ก่อนฮะผมเป็นชายมั่นครับผมแต่ว่าอย่าหวังอะไรกับผมมากนะักผมเป็นคนที่มองไปข้างหน้าครับไม่เคยหนีแล้วก็ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แค่นี้ครับถ้าอย่างนั้นก็จะทําทุกอย่างโดยที่ไม่เลี่าเป็นวิธีการใดใช่ไหมก็มันไม่มีเวลาให้เลือกนี้จ้าอย่าเล <c oughs> จา้าจ๋าถ้าการกอา่าการกอสร้างระบบชั้นบรรยากาศเสร็จสมบูรณ์เมืม่อไหร่ดาวที่เต็มไปด้วยดินสีแดงที่เราเห็นเวลานี้ก็จะสามารถปรบับอุณหภูมิได้เหมือนโลกเราจะเห็นสิ่งมีชมีวิตมากมายเกิดขึ้นดอกไม,รรม้คงจะบานสะพรัง่งแรับถ้าจักรวาลอนันกว้างใหญ่นี้ทําให้ความฝันและความหวังของมนุษย์เป็นผลสาเร็จเมื่อไหร่ ควังวังในเรื่องของโครงการอนาคตก็อยู่ใกล้แค่มือเอื้อมเท่านั้นเองนี่เป็นคำพูดของผู้บัญชาการคนก่อนใช่ไหมครับอืก็อยากให้ผู้ญชาการคนก่อนเนี่ยเขามาเห็นโครงการนี้จริงๆเหมือนกันนะครับถ้าจะไม่ดีเชิญทางนี้เลยครับเร็ปรางนี้แล้วเกิดอวไรนครั แจ้งเหตุฉุกเฉินตรวจพบสัตว์ประหลาดออกอารวาสในขนาดนี้ด่วนสัตว์ประหลาดเหรอจริงเลยเนี่ยจะได้รลอกยานของจริงแล้วล่ะยิงมันแล้วสศยของเราเหรอฮะไอเด็กใหม่เนี่คุณทุกคนออกปฏิบัติการช่วยเหลือด่วนที่สุดสุป,ปกัสเตรียมออกปฏิบัติการฟังนะอย่าให้ผู้ปัญชาการเป็นอันตรายแม้แต่ปลายก้อยจำเอาไว้รับทา ออกฏิบัิการบินรวดเดียวให้ถึงดาวอังคารเลยแกชุบเชื้อให้ถึงเชื้อเชาอทางนี้ครับทางนี้ครับจะไปท้ำนิรภัยไปหลบที่พ้นภัยก่อนดีกว่าครับขออนุญาตครับเาจะไปไหนสู่วิจัยทดลองที่นี่ผมมีหน้าที่รับผิดชอบผมจะไปตรวจดูความเรียบร้อยก่อนครับผมนี่ก็เป็นหน้าที่ของฉันเหมือนกันฉันผู้บัญชักานที่นี่ ู้าวิชาการฟุกามิครับสเปร์กัสมาแล้วเหรอนี่จริงจริง <laughs> ะ้านี่แ <laughs> ยกเป็นสามลำออกปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ รอบตัวสัตว์ประหลาดมีลำสายพิเศษเคลือบตัวมันอยู่ครับนี่ก็หมายความว่าทำอะไรมันไม่ได้เลยนี่ยังไงนี่ต้องรอ,อก่อนนะอย่าไปรับคำสั่งเลยเฉยฮะน่ะไรเป็นหน้าที่ผมเองเอยิ่งวะมนันนี่บ้าจริงจริง เรื่องความสนใจาจากสัปหลาด,ดมามางนี้ซะโอ้โหหน้าครับมีอะไรมีกองทัพสัปหลาดมาทางนี้ครับเป็นฝูงเลยโคดรหโคดรห ฉันไม่ไหวแล้วานานารีบหนีไปก่อนเถอะอ๋อคุณโคด้าคุณโคด้าหนีไปซะอาวิธแค่นั้นทำอะไรมันไม่ได้หรอกมาจากการพูกสารประหลาดเดี๋ยวนี้เลย อาสิกะล่คะครับเราไม่น่าที่ป้องป้องศูนย์วิจัยแล้วเข้าดาบท้ป่าทัา้งเ้งหมดโออออ Você amar เหลวไหลนะฮะนั่นที่าเหรอไม่ใช่หรอกนำรดร่างยักษ์คุณกล้าแมนต่างหากละ่ะ นุ์ร่างยากัาากษ์นะจะการปราบสัปหลาดได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเองครับมันไปธรรมดาซะด้วย เปมนธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยมนุษย์ลำแสงร่างจากซึ่งมาจากดาวอังคารที่มีชื่อว่าอุลตร้าแมนจะช่วยเหลือมนุษย์บนโลกได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปในอุลตร้าแมนไดนา วัตถุประหลาดลึกลับที่ถูกตั้งชื่อว่าโซเฟียต้องการจะทำลายโครงการเนโอฟรอนเทียแต่ในขณะเดียวกันก็ได้มีสัตว์ประหลาดที่เกิดจากแมกมาออกมาอาลววาดได้หน้าจะจาัดก,การกับมันได้สำเร็จหรือไม่โปรดติดตามตอนแสงแห่งความหวังตอนอวสาน